สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเอ่อโปรเจกต์ของกลุ่มพวกผมนะครับ กลุ่ม AquaSense เอ่อสำหรับโปรเจกต์กลุ่มเราในในสัปดาห์เนี้ยพวกเราก็ได้ทำเกี่ยวกับตัวในส่วนของตัวเล่มก็คือบทที่ สาม ยังไม่เสร็จนะครับ ประมาณตอนนี้เหลือพวกวิธีการทดลอง แล้วก็พวก อ่าการประมวลผลค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของบทเอ้ยในส่วนของตัวอุปกรณ์ก็พวกผมก็ได้ทำการ เกี่ยวทำเกี่ยวกับในส่วนของตัวอัปโหลดพวกข้อมูลขึ้นหน้าเว็บ แล้วก็ ทำปุ่มเกี่ยวกับ เอาไว้ใช้ในตาในในตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ พวกผมได้ใช้ในส่วนของตัว React.js แล้วก็ เขียน React ขึ้นมา แล้วก็ส่งไปที่ในส่วนของตัว Fast เอ พี ไอ ให้มัน ส่งค่าข้อมูล จาก MongoDB มาครับ แล้วก็ เอ่อเชื่อมกับตัวของ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ อ่านี่ก็คือตัวของผลการทดลองที่ที่เราทำ ทำในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ในส่วนของตัวเซนเซอร์ก็ค่าตรง อ่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีบางตัวที่เราจะต้องปรับค่านิดหน่อยเพื่อเอาไปใช้ในแดชบอร์ดได้นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัว ชิ้นงานเนี่ย ตอนนี้ได้ทำไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเอ้ยหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ในส่วนของชิ้นงานเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่เชื่อมในส่วนของตัว เอ่อ รีเลย์กับตัวของ มอเตอร์น้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการแปลงค่าไฟอยู่ ซึ่ง คาดว่าคาดการณ์ว่าน่าจะเสร็จภายในอาทิตย์หน้านะครับ แล้วก็ เอ่อตอนนี้ยังเหลือในส่วนของตัว ผล เอ่อประกอบ ในส่วนของตัวอุปกรณ์กับ เอ่อ ทดลองเป็นเวลาหนึ่งเดือนครับ ก็หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องนำชิ้นงานเราไปทดลองหนึ่งเดือนครับ เพื่อที่จะให้มัน เอ่อวัดค่าในการ calibrate ของเซ็นเซอร์ต่างๆ ประมาณนี้ครับ ก็สับก็ผล เอ่อ ความคืบหน้าของสัปดาห์นี้ก็มีเท่านี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ